เอ่อพูดถึงการเตรียมงานวันนี้นิดนึงครับ
ก็ Fin Stars Market เนี่ยเราทำมาปีนี้เป็นปีที่สองแล้วก็ที่ co กับที่ The Mall Lifestore ทุกสาขานะครับ เราก็มาที่บางแคอันเนี้ยเป็น ครั้งที่สองแล้วสำหรับครั้งแรกเนี่ยคือสำหรับโดยส่วนตัวผมอะผมก็จะประทับใจกับที่บางแคเพราะว่าคนเยอะ แล้วจะเป็นคนแบบ family อะเป็นครอบครัวโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นเสาร์อาทิตย์จะเห็นชัดเลยว่าเขามากันทั้งครอบครัวมีแบบมีมีหลายๆ generation เราก็เลยต้องคัดนิดนึงว่าร้านที่จะมาตรงนี้มันก็ต้องแบบเป็นร้านที่มันเหมาะกับ ทางครอบครัว
เรียกว่า
โดยโดยเฉพาะนักแสดง
ปีปีหนึ่งนี่กะว่าไปกี่แห่ง
ก็จะไปที่เดอะมอลล์ทุกสาขาครับเวียนกันไปก็จะมีที่บางกะปิ ที่งามวงวานท่าพระแล้วก็เราก็มาครั้งนี้มาที่บางแคแล้วก็เดี๋ยวสิ้นปีปีใหม่ก็จะออกต่างจังหวัดไปเจอกับชาวโคราช ครับผม
ร้านอาหารที่คัดมานี่เราเราคัดยังไงคะ
ก็ จะมีหลายมีหลายส่วนเพราะว่าเวลาองค์ประกอบของการเป็นงานแฟร์ของผมมันจะไม่ใช่เป็นงานอาหารอย่างเดียวมันจะเป็นอาหารแล้วก็มีแฟชั่น มี accessory ของใช้ด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ก็แยกมาชัดเจนก็คือ ดารา ดาราเนี่ยเราก็ต้องดูว่าน้องๆที่ น้องๆที่จะมามันช่วงนั้นมีอะไรขายดีของดีๆแล้วก็น้องคนไหนที่ค่อนข้างแบบว่ากำลังมีผลงานอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะเอามา เอามาเจอกับ เอามาเจอกับแฟนๆที่เขาติดตามอยู่ส่วนส่วนอาหารส่วนหนึ่งก็จะเป็นร้านที่มีชื่อเสียงในทางโซเชียลอย่างเช่นร้านดังใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนไหนร้านไหนดังเราก็จะติดต่อไป แล้วก็เชิญมาร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าร้านดารานี่เราต้องชิมก่อนไหม
ร้านดาราจะมันจะรู้จักกันอ่ะเราก็จะรู้แล้วว่าของใครโอเคของใครไม่โอเคเพราะไม่มีมีมีเหมือนกันอันนี้พูดตามตรงก็คือบางคนก็รู้มีเหมือนกันว่าเฮ้ยต้องปรับนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มัน คือไม่ใช่ว่าความเป็นดารามันจะขายได้ตลอดเพราะว่ายังไงคนที่เขามาซื้อเราอ่ะเขาก็อยากกินของที่ดี ถ้ามันถ้ามันไปเทียบกับ พ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายอยู่แล้วอ่ะแล้วมันสู้เขาไม่ได้อ่ะ เราก็จะขายไม่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ ไอ้พวกนี้มันเก่ง เดี๋ยวนี้มันทำอาหารกันอร่อยมากเลยบางคนมีมีมีอยู่สองสามคนที่ตอนแรกๆมาแล้วมันยังไม่คงที่มันยังไม่มันยังไม่ได้ลงตัว พอมาอีกทีนึงอุ๊ยทำไมอร่อยจังไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเขาค่อนข้างตั้งใจทำงานกัน
ก็เลยคัดสรรมาพอสมควร
คัดคัดคัดเลยครับแล้วบางอย่างอย่างฝ้ายเงี้ยอย่างเคนเงี้ยพี่แอมอีก คือสามคนเนี้ยกว่าจะได้คิวมานี่คือรอบางแคเลยอ่ะ จริงๆแล้วติดต่อมาตั้งแต่ต้นปีแล้วก็จนแบบว่า ดัง ดังแบบว่าขายดังใน TikTok กันมาเยอะแยะไปหมดแล้วอะไรเงี้ยครับกว่าจะลงตัวที่บางแคได้ก็ใช้เวลา
มีความกังวลไหมที่ว่าดาราแบบบางทีแบบทำเขาทำแบบจำนวนจำกัดไงแล้วกลัวจะบูธมันจะว่างไหมมันจะ
เราก็บอกเราก็บอกเขาเหมือนกันโดยเฉพาะปุยฝ้าย <laughs> เราก็บอกปุยฝ้ายว่าเฮ้ยฝ้ายไม่ได้นะคือ ยังไงต้องแบบมีของลงให้พี่อ่ะอ่าน้องมันก็เดี๋ยวกลับเนี่ย อีกแป๊บเดียวกลับบ้านละ กลับไปโม่
อ๋อ
<laughs> บอกว่าเอออย่างน้อยต้องมีของมาซึ่งซึ่งเราก็จะบอกเขาว่าคือคืออย่าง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 ฝ้ายเขา
ไปทำมาเพิ่ม
เขาขายใน TikTok อยู่แล้วเนาะเขาปักตะกร้าแล้วมันก็หมดเร็วอยู่แล้วอ่ะก็ต้องบอกว่าทำเสร็จแล้วอ่ะ ต้องตัดส่วนหนึ่งนะมาให้คนในงานบ้าง ว่าว่าแบบ ซื้อซื้อทางโซเชียลยากให้มาซื้อที่งานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่ามีดาราหลายคนก็อยากเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขา
ทำไม่ทัน
ใช่หรืออะไรเงี้ยเลยไม่กล้ามาเลยไม่กล้าตอบรับในการที่จะมา
มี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 ครับอย่างเช่นพี่เดี่ยว <laughs> อย่างเช่นพี่เดี่ยวบอกได้เลยพี่เดี่ยวเนี่ยเขาแบบว่า กว่าจะทำโชกุปังของเขาได้อะ มันใช้เวลานานมากแล้วก็นานแต่ว่าปริมาณมันได้ไม่เยอะ เวลามางานแบบเนี้ย มันไม่พอขายก็เออเข้าใจพี่ ครับ
ที่ไม่พอขายก็คือ นี่จะต้องว่างเหรอคะก่อนถึงเวลา
ไม่ว่างไม่ว่างเราก็ต้องเราก็ต้องทำให้ไม่ว่างเพราะว่าไม่งั้นมันดูงานมันก็ไม่สวยอ่ะ ก็ก็ต้องเอาอย่างอื่นมาลง <laughs> ช่วยช่วยกัน
ความต้องถามความคิดเห็น
ครับ
จากที่เราแบบจัดมาก่อนเนี่ยแล้วมีดาราเดี๋ยวนี้มาจัด เป็น market อย่างนี้เพิ่มขึ้นมองว่าไง
อุ้ยเอาเลย คือผมว่ายิ่งแข่งขันกันอะยิ่งแข่งขันกันเยอะๆยิ่งดีกับผู้บริโภคนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวแข่งขันเยอะอะ มันต้องกดราคาให้ถูก ก็คนผู้บริโภคจะได้ซื้อของถูก
ตรงนี้เราต้องคิดคิดอะไรเยอะขึ้น
อ๋อมันก็ด้วยถ้าเกิดว่ายังจะทำต่อ <laughs> เราก็ต้องคิดอะไรให้เยอะขึ้นว่ามันมีอะไรที่มันเหมือนหรือแตกต่างกับของคนอื่นยังไงแล้วก็ คือจะบอกว่าไม่แข่งขันเลยก็ไม่ได้เพราะว่ายังไงซะมันก็ต้องมีเป็นมันก็มีการแข่งขันอยู่ในตัวนะพี่มันก็อืมจุด ข้อดีข้อด้อยของแต่ตลาดแต่ละตลาดแต่ละงานแฟร์ครับมันมีอยู่แล้วล่ะว่าจุดเด่นของเขาคืออะไร อย่าง อย่างของผมมันก็จะเป็นงานที่มันไม่ได้มีแต่อาหาร อาหารมันเป็นหลักอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันจะมีส่วนที่ไม่ใช่อาหารด้วยแล้วก็นักแสดงที่มามันก็จะได้บรรยากาศอีกแบบนึง เพราะว่าเราเราค่อนข้างที่จะมากันบ่อยแล้วเวลาดารามาเจอกัน คือพวกนี้ก็จะเดินถือไมค์คุยกันทั้งงานทุกคนนะครับแล้วมันด้วยความเป็นเพื่อนกัน มันก็จะ ขายของด้วยตบตีกันไปด้วย <laughs> ก็จะเป็นบรรยากาศของฟินสตาร์จะเป็นแบบนี้
ร้านที่มาออกเนี่ยกระแสเขาเป็นยังไงบ้างคะได้ตามความคิดเห็นของเขาไหมคะ
กระแสของร้านเหรอครับ
ของร้านเขาได้เล่าให้ฟัง
มันก็จะตามๆกันมาครับจากจากจากหลายๆที่เขาก็อันดับแรกเลยต้องยอมรับว่า location สำคัญ สาขาสำคัญว่าลงสาขาไหน มันก็จะมีเหมือนกันที่สาขาเนี้ยไปยากก็ต้องยอมรับว่ามันคนมันน้อยอ่ะ เราก็ขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือ ร้านไปลงพอไปลงปุ๊บมันก็เป็นข้อดีให้กับคนที่นั่น ซึ่งร้อยวันพันปีเขาอาจจะไม่เคยมีตลาดมาลงเลยอะครับแต่พอเราไปปุ๊บมันก็ไปทำให้เขาได้ซื้อของที่เขาไม่เคยซื้อ สำหรับตัวพวกเราเองก็เป็นประสบการณ์ว่าเราจะทำยังไงให้ ให้ให้ลูกค้าสนใจยิ่งโดยยุคในเศรษฐกิจแบบนี้ด้วย คือต้องยอมรับว่าซื้อของยากเพราะฉะนั้นของคุณต้องดีจริงๆนะแล้วต้องราคา ไม่แพงจนแบบ หมดเนื้อหมดตัวที่จะซื้อของอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยุคนี้มันก็ต้องยอมรับว่ามันยาก
ครั้งถัดไปสิ้นปีเลยนะเพราะว่าเนี่ยกันยาแล้วก็ทิ้งช่วงไปนาน
ถ้าเป็นเดอะมอลล์นะครับเพราะว่าเราเดอะมอลล์มันจะมีมันไปครบทุกสาขาแล้วแต่มันจะมีที่อื่น ก็จะมีที่ ที่ ไปต่างจังหวัดมีอยุธยา มีไปที่พาราไดซ์พาร์คครับ
ยังมีที่ไหนที่อยากไปแต่ว่ายังไม่ได้ไป จังหวัด
ต่างจังหวัดเหรอ ด้วยความที่มันเป็นนักแสดงอะของผมอะนักแสดงเขาจะแบบคิวเขาจะยากอะแล้วแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะแบบ คือถ้าเกิดเราบอก เราบอกกับทาง เราบอกกับทางอยุธยาไปแล้วว่าเราจะมีดาราคนนี้คนนี้ไปนะมันเกิดความคาดหวังแล้วสำหรับคนที่ เขาเป็น เอฟ ซี ของนักแสดงคนนั้นน่ะและเกิดว่าฉุกละหุกไปไม่ได้อะมันก็คือไม่อยากให้เกิดความผิดหวังมันก็เลยต้องแบบคิดเยอะหน่อยที่จะไปต่างจังหวัด
มีใครก็ทำตัวยากอยู่ไหมนอกจากฝ้ายนะมีใคร
ยากทุกคนเลยเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยยากทุกคนเลยเอาเป็นว่า ไม่ให้หลุดจากไม่ผมจะไม่พูดแล้วกันครับเดี๋ยวมันไม่ดีครับ
ตามตัวยาก
งานมันเยอะ
เรื่องซีรีส์บ้างยัง
เอออ่าพูดถึงซีรีส์
ซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์ของหมอก้องตอนนี้เหลือเรื่องนึงยังไม่ออก
อ่าบันเทิงงานบันเทิง
นี่แหละอย่างคนเนี้ยเขาเป็นพระเอกของโมโน เขาก็มีงานเยอะเขาเพิ่งปิดกล้องไปมันเพิ่งเขาเขา เขาเพิ่งปิดกล้องไปเขาเลยสามารถมานี้ได้
อ่า
เพิ่งปิดกล้องไปก็ก็มีซีรีส์กับทางโมโนอยู่ครับจะ
เรื่องที่บัวเล่น
อา หกหกเก้าศูนย์แจ้งร้ายกลายเป็นรักปิดกล้องไปแล้วตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการ post production ตัดต่อแล้วก็เดี๋ยวได้ on air กันเป็นน้องน้องบัวนลินทิพย์กับลีฐานัท ครับคู่นี้ก็ น่ารักเลยแหละ น่ารักเลย
เพราะเป็น comedy ใช่ไหม
เป็น romantic comedy แต่เป็น romantic comedy ที่ เขาก่อสร้างอยู่เหรอ มันเป็น romantic comedy ที่มีสาระเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของกู้ภัย
ของอร่อย
พอมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกู้ภัยทำยังไงให้เป็น ทำให้ทำทำยังไงให้เป็น comedy ก็ บรรยากาศมวลรวม comedy แต่ มีความรู้ทางการแพทย์ใส่เข้าไป ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคนดูอ่ะจะยิ้มหัวเราะ โดยที่ความรู้มันจะซึมเข้าไปเอง แล้วก็สามารถที่จะเวลาเวลาเจอเหตุการณ์จริงๆอ่ะมันอาจจะมีภาพติดตาจากในซีรีส์อ่ะทำให้เราสามารถที่จะปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็น น่าจะเป็นจุดข้อดีจุดขาย <laughs> ของซีรีส์เรื่องนี้หกหกเก้าศูนย์แจ้งรายง่ายเป็นหลักครับ
แล้วจะได้ชมกันบ้างไหม
ผมว่า
คาดว่า
ต้นปีมั้ง คิดว่านะครับต้นปี แต่จะเป็นต้นปีเจ็ดสิบหรือต้นปีเจ็ดสิบเอ็ด นั่นน่าจะต้นปีนะครับต้นปีหน้าหกเก้าหกเก้าหกเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวโดนด่า
มีมีเบื้องมีเบื้องหลังการทำงานเล่าสนุกยังไงบ้างฮะ
มีมี เบื้องหลังเหรอ
หรือว่าเจอเคสที่แบบหน้าแบบ
ก็จะเป็นพี่ผัดไทยอ่ะคือ romantic comedy เราก็เลยมีการเขียนเขียน situation เขียนสถานการณ์ให้มันมีความตลกแล้วก็เรื่องนักแสดงที่ตลกอยู่ในสายเลือดอย่างพี่ผัดไทยมาพี่ผัดไทยจะเป็นคนที่ทำให้นักแสดงคนอื่นเนี่ย วายป่วง <laughs> คือถ้าสติไม่ดีก็หลุดไปหลุดกันหลุดหลุดกันไปหมดคือเขาชอบทำอะไรที่เราคาดไม่ถึงอ่ะ อยู่ๆก็ อยู่ๆก็ลุกขึ้นมาเต้น อยู่ๆก็ลุกขึ้นมาทำอะไรโอ้เยอะแยะไปหมดครับ อ่าเหตุการณ์หนึ่งที่รู้สึกว่ามันน่าประทับใจ ก็คือ มันเป็นฉากที่มันเป็นอ่าในฉากเนี่ยมันเป็นฉากรถคว่ำ แล้วตัวพระเอกคือลีเนี่ยจะต้อง มุดซากรถเข้าไปช่วยคน เราก็มีการ set up ซากรถเอาซากรถยกมาแล้วก็ set up ทุกอย่างให้มันแบบเหมือนจริง ปรากฏว่าพอจังหวะที่ถ่ายทำกันไปอยู่อยู่ๆก็มีเสียงรถตำรวจมา แล้วกองถ่ายต้องหยุด แล้วตำรวจก็มาถามว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมไม่มีใครทำไมทำไมไม่มีใครแจ้งแล้วมามุงอะไรกัน มีพลเมืองดีขับรถผ่านมาแล้วเห็นรถคว่ำโทรแจ้งให้
โทรแจ้ง
เราก็เออพี่ครับเราถ่ายละครกันอยู่ แล้วไอ้ตำรวจเนี่ยคือจริงๆแล้วเวลาเราไปถ่ายตรงไหนอะเราต้องแจ้งตำรวจอยู่แล้วใช่ไหมพื้นที่อะมันเป็นช่วงเปลี่ยนกะ คือมันเป็นช่วงเปลี่ยนกะพอดีใช่เขาก็เลยบอกอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเพราะการที่เขามาปุ๊บทำให้เราต้องคัด
ผ่านไปแล้ว เออ ไม่ได้รายงานไป อ่าไม่ได้
ใช่แต่ก็ต้องแบบขอบคุณพลเมืองดีคนนั้นด้วยนะครับที่ที่ไม่นิ่งเฉยอะอย่างน้อยเขาไม่นิ่งเฉยเขาเจตนาดีโดยที่เออเขาไม่รู้ว่ามันถ่ายทำกันอยู่แล้วก็มีอีกฉากหนึ่งที่ประทับใจก็คือ
เจตนาดี
พี่ลีอีกนี่แหละลีฐานัทนี่แหละจะต้องไปช่วยคนที่ในในฉากเซตให้เป็นอุบัติเหตุรถชนแล้วคนไข้เนี่ย หัวใจหยุดเต้นตายตายกลางถนนในฉากก็ต้องเป็นลีที่ไปปั๊มหัวใจ เขาก็ใส่เต็มที่เขาก็เข้าไปปั๊มปั๊มปั๊มแล้วก็ไดอะล็อกของเขาอะนะนู่นนี่นี่จน คนคนคนไข้อ่ะ ฟื้น จงมันก็เหมือนจริงมากทุกคนก็ลุมแล้วก็เหมือนว่าเราเซตเป็นไทยมุงเนาะไทยมุงก็นู่นนี่นั่นแล้วก็มีมีทั้งไทยมุงที่เป็นเอ็กต้าจริงกับไทยมุงที่เป็นไทยมุงจริงๆพอในฉากปุ๊บเสร็จปั๊มปั๊มปั๊มแล้วคนไข้ฟื้นขึ้นมาปุ๊บเขาเฮกันแบบ เฮโดยไม่ต้องให้คิวอ่ะ คือมันเหมือนว่ามันเป็นอารมณ์ร่วมของคนที่ได้ดูตรงนี้จริงๆแล้วกลายเป็นว่ามันสำหรับผมผมก็ประทับใจว่าและตัวลีเองก็ประทับใจว่า เนี่ยคือพลังของการแสดง ว่าคนพอมันมี inner จริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์มันจริงมันจริงมากๆทั้งๆที่คนที่ดูอยู่และเฮอ่ะก็รู้ว่าเป็นการแสดง แต่มันอินไปจนแบบ เฮขึ้นมาด้วยครับ
อ่าก็อยากดูแล้วครับ
อ่าครับขอบคุณฝากด้วยครับโหก้าวสู่แจ้งร้ายกลายเป็นรัก
เสริมไหมคะนอกจากทำตลาดค่ะทำซีรีส์อะไรมีอะไรเพิ่มไหมคะ
ตอนแค่นี้ก็ <laughs> ยังยังไม่ได้มีอะไรครับ ก็ ทำตลาดก็ทำเรื่อยๆตามวงรอบซีรีส์เราก็ทำอยู่คือตั้งใจจะทำซีรีส์ให้ดีแล้วก็ เพราะว่าอยากเพราะอยากเล่นเองด้วยเลยต้องตั้งใจทำให้ดี <laughs> ก็ยังอยากเป็นนักแสดงอยู่ ยังอยากเล่นยังยังยังแบบยังสนุกกับการ
เดี๋ยวก็
เล่น
โปรเจกต์ต่อไป
มีมีโปรเจกต์ต่อไป มีแน่นอน มันพูดได้แล้วเหรอ เขาพี่รู้กันยัง ไม่ ยังไม่รู้ใช่ไหม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เรื่องสามเหล่าทัพรู้ยัง
ไม่เอาเที่ยวไป
เรื่องโมโนเขาจะทำสามเหล่าทัพรู้ยัง
สามหลอด
ไม่รู้
งั้นก็อย่าพึ่งเลยเนาะ
เออ
อ่ะ
เออเรียกได้ว่ายังรับงานได้อีก
ให้ลุ้นแน่นอน
ได้มีให้ลุ้นมีให้ลุ้นแน่นอนมีโปรเจกต์ใหญ่ ของทางโมโนนี่แหละครับที่ผมเชื่อว่า คนไทยต้องอยากดู
เออแต่ยังรับงานได้อีก
รับได้อีกเยอะเลยครับ <laughs> รับได้อีกเยอะเลยครับ
มีอะไรอยากทำที่ยังไม่ได้ทำอยู่ไหม ปีนี้จะสิ้นปีละ
จากสิ้นปีแล้วมันก็ทำหลายอย่างแล้วครับเอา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 ทำสิ่งที่มัน มีอยู่เนี่ยให้ดีก่อน
รอรอลุ้นละคร on air ก่อนดีไหม
อ่ารอลุ้นละครอ๋อละครที่มันเพิ่งเพิ่งจบไปก็กระแสตอบรับก็ดีด้วยปริศนาปมไหมนะครับก็ยังขอฝาก แฟนๆปริศนาปมไหมให้ดูหกหกเก้าสู่แจ้งร้ายกลายเป็นรักละครเรื่องต่อไปซีรีส์เรื่องต่อไปของผมด้วยนะครับก็จะเป็นอีกอีกแบบนึงอันนั้นเป็น สืบสวนสอบสวนฆาตกรรมเลือดสาดอันนี้ romantic comedy ยิ้มกัดหมอน
ดูยิ้มดูแล้วยิ้มไหม
แน่นอน ครับผม
มีอะไรจะฝากอีกไหมธุรกิจ
ไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มีแล้วโอเค ได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ